สวัสดีทุกคน เห็นคนก็อัพ Bebymind กัน เราชอบ Bebymind หกหกเก้ามาตั้งนานแล้ว แต่เรายังไม่มีโอกาสจะอัพเลยอะตอนนี้พี่ชายนั่งทำงานอยู่ แต่เราเตรียมตัวนอนแล้ว ผมยังไม่แห้งเลย ทำยังไงดีวันนี้ฉันใช้รอเรียลนะ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะฉันไม่ได้เอามาไง แชมพูมันหมดน่ะ ฉันจะไม่ชื่อชมพู่อีกแล้วไหนบอกว่า เอ่อครอบคลุมผมเสีย หมดปัญหาสิบอย่างไง ผมฉันเสียนิดเดียวเองอะกรอบเป็นข้าวเกรียบเลย ฉันเศร้าใจจัง ฉันใช้ยาสีฟันตามก้อยรัชวิน ฉันก็ไม่มีฟอง ฉันเสียใจมากเลย Oh my gosh นี่ช้าหน่อยพี่จะทำเสร็จเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ พี่ชายกำลังเครียด
อย่าเร่งเร้าสิ อย่าเร่งเร้าฉันนะ
ฉันไม่ได้เร่งเร้าพี่นะ ฉันไม่ได้เร่งเร้าพี่เลยอะพี่คิดไปเองทั้งนั้นน่ะ
จะเป็นโรคจิตเลย
โอ้ my god หน้าฉันโทรมมากเลย วันนั้นน่ะนะ ฉันผ่านด่าน ด่านบอกว่าฉันติดยา ฉันบอกว่าเปล่านี่มันอายไลเนอร์ เพราะอายไลเนอร์มันล้างไม่สะอาด โอ้ my god หน้าฉัน หน้าสดแต่ยังมีคราบอายไลเนอร์อยู่ไม่ใช่ขี้เกียจล้างหน้าไงล่ะ ฉันไม่ได้สาวขายครีมนะฉันไม่ได้ขายครีม หน้าฉันไม่ใสหรอก ส่งครีมให้ใช้บ้างสิ ไปแล้วบาย <laughs>